สี่ดาราช่องมากสี ตัดสินยุติสัญญาโบยบินออกช่องเป็นอิสระ แฟนคลับเสียงแตกช่องเลือกปฏิบัติเรียกได้ว่าก่อนหน้านี้โซเชียลเมื่อเจ้าพ่อนางงามณวัฒน์ วี เอส ค่ายหวยดัง เผยจัดฉากจ้างหน้าม้าถูกรางวัลที่หนึ่งทิป และในเวลาต่อมาบิ๊กเอ็มนั้นได้ชี้แจงแล้วไม่ได้ถูกจริง โดยงานนี้เขานั้นได้โพสต์ระบุข้อความว่าขอบคุณพี่ณวัฒน์มากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมมาชี้แจงเรื่องราวและความจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผมขอโทษประชาชนชาวไทยทั้งประเทศ เรื่องราวที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่ผมไม่รู้ทันไม่ทันคิดผมโง่เองผมไม่มีประสบการณ์ ผมเชื่อใจไว้ใจคนอื่นมากเกินไป จนมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น ผมรู้สึกแย่ เสียใจมากที่สุด วันนี้ผมได้รู้ความจริงทุกอย่างแล้ว สุดท้ายผมตกเป็นเหยื่อของเรื่องราวทั้งหมดครับ ผมกราบขอโทษประชาชนชาวไทยทุกคนครับ ต้องบอกว่าช็อกวงการบันเทิง เมื่อด่วนช่องเจ็ดสีนั้นได้โพสต์ประกาศปลดฟ้าผ่านักแสดงดัง บิ๊กเอ็ม กิตฤทธิ์แล้ว โดย ซี เอช เจ็ด เอช ดี ได้โพสต์ระบุข้อความว่าช่องเจ็ด เอช ดี ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด ซี เอช เจ็ด เอช ดี วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่องเจ็ด เอช ดี ของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหม สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณกิตฤทธิ์บุตรพรหม โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทำเอาแฟนๆถกสนั่นมากมายว่ากรณีนี้ช่องลงโทษเกินกว่าเหตุไหม พร้อมเปรียบเทียบกรณีดารานักแสดงอื่นๆที่เคยทำผิดกฎโดยตั้งกระทู้ว่ากรณีฟิล์มนี่ไม่ร้ายแรงใช่ไหม ช่องเจ็ดจึงไม่ยุติ มีคอมเมนต์มากมายเช่น พระเอกสายบู บูนอกจอเท่ากับเงียบไม่ปลด พระเอกหวยทิพย์ แรงสังคมกดดันเท่ากับปลด นางร้ายหมิว พูดคำไม่เพราะคอเอาเท่ากับปลด รอดูว่าพระเอกสายบู ช่องจะมีมาตรการเช่นไร ดองไม่ป้อนงาน รอหมดสัญญาเปล่า หนักกว่าร่อนอีก ยุติสัญญาคือความเมตตา ไม่เสียค่าปรับ ปล่อยอิสระไปรับงานที่ไหนก็ได้ ดองสัญญาไม่ป้อนงานไม่หนักกว่าหรอ โดยกรณีคุณหมิว หลังจากมีผู้หวังดี แจ้งผู้ใหญ่ถึงการใช้ภาษาที่ไม่เหมาะสมของดาราสาว หมิว-สิริลภัสกองตระการ บนโลกโซเชียล จนถูกปลดจากการเป็นพิธีกรรายการ ปลดหนี้พลิกชีวิต โดยเป็นการยกเลิกสัญญาก่อนกำหนด และจากกรณีช่องเจ็ดออกมาประกาศยุติสัญญาการเป็นนักแสดงของพระเอกหนุ่มโกวสินทร์เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคม หกห้า โดยระบุสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงของวศินทร์อัศวนฤนาถโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และอีกกรณีที่ทำแฟนๆถึงกับงงไม่น้อย เมื่อจู่ๆอินสตาแกรม account ดาราเจ็ด underscore พันทิพย์ได้ออกมาโพสต์แจ้งข่าวว่านักแสดงหนุ่มฟิล์มกันกฤษถูกเปลี่ยนตัวจากละครเรื่องทุกอนูฤทัยและคาดว่าจะได้บิ๊กณัฐชัยมาแสดงแทน